สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็เช่นเคยก็ต้องขอขอบคุณที่ ผู้ชมมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องผมชี้ชัดข่าวนะครับ ส่วน วันนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องEntertainment อีกครั้งหนึ่ง เป็นอันว่า ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่า พรรคร่วมของเราบางพรรค ได้แสดงบทบาทออกมาแล้ว เป็นการแสดงละครบทบาทที่ ชาญฉลาด โดยการใช้ระบบตีสองหน้า หน้าหนึ่งใช้ลูกพรรคเป็นคนตี อีกหน้าหนึ่งใช้หัวหน้าพรรคเป็นคนตี อย่างเราที่เห็นในการสภาในการประชุมสภา ครั้งนี้ออกมา ซึ่ง เขาไม่ได้คุยเรื่อง Entertainment ในสภาเลย แต่อยู่ดีๆ มีสสท่านหนึ่ง ก็ทุกคนก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นใคร ได้ออกมาตีบทหน้าแรกคือ ไม่เห็นด้วยกับ Entertainment ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคร่วมทั้งหมด แต่ออกมา ไม่เห็นด้วยเป็นการ เล่นละครบทแรกคือ ฝ่ายหนึ่งก็ออกมาตีบทละครว่าไม่เห็นด้วย เพื่อหวังจะได้คะแนนเสียงจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่ง ส่วน อีกฝ่ายหนึ่งก็ตีบทละครว่า มันไม่ใช่มติพรรค เป็นการ ใช้ความเห็นส่วนตัว เพื่อหวังคะแนนเสียงกับฝ่ายที่เห็นด้วยอีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเขาถึงใช้บท ละครบทใหม่ คือฝั่งแยกกันตี ฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วยก็จะได้คะแนนเสียงจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ส่วนอีกคนนึงก็เห็นด้วยก็จะได้คะแนนเสียงกับพวกที่เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นการ ทำบทละครที่ ได้คะแนนเสียงมาทั้งสองฝ่าย คือหวัง ได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสมัยหน้าหรือยังไงเราไม่ทราบ แต่ ก็เราทุกคนก็จะได้เห็น ว่าเขาเริ่ม เดินแผน ใต้ดินกันแล้ว ให้เห็นถึงว่า พรรคร่วมของเราเนี่ย ไว้ใจไม่ได้ ฉะนั้นการที่คุณทักษิณออกมาพูดว่าในเมื่อโครงการEntertainment ครบวงจรเนี่ยมันเดินหน้าไปลำบากก็ให้หยุดก่อน เป็นการ คิดที่ถูกต้องครับ คือในเมื่อเรา มีพรรคร่วมที่ไว้ใจไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปอีก ฉะนั้นควรจะเลื่อนไปก่อน โดยที่ไม่มีกำหนดถูกต้องครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราขืน ดันทุลังยื่นเข้าไป พรรคร่วมที่ไม่รู้ว่าเขาจะตีหน้าไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกมาในแนวไหนถ้าเรายื่นไปแล้วเขาเกิด หักหลังหรือว่าไงไม่เห็นด้วย ทำให้ทางฝ่ายรัฐบาลโหวตแล้วแพ้ นายกต้องลาออก มันก็เป็นแผน ซ้อนแผนของเขา ฉะนั้น จึงถึงบอกว่า เพื่อไทยทำถูกต้องแล้วครับที่เลื่อนไปก่อนในเมื่อประชาชน หลายๆคนที่ไม่เห็นด้วยไม่ต้องการความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ไม่ต้องการให้ประเทศมีความเจริญทัดเทียมประเทศต่างๆก็แล้วแต่คือเราสามารถเลื่อนไปได้ก็เลื่อนไปก่อนจนกว่าเราจะทางพรรค มีความพร้อม และมั่นใจว่าจะเสนอพรบ Entertainment ผ่าน เราค่อยคิดกลับมาทำใหม่ ฉะนั้น เป็นการทำงานของเพื่อไทยที่ยากลำบากครับเพราะว่าพรรคร่วม เราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะหักหลังเราได้เมื่อไหร่ ซึ่งเขาสามารถหักหลังได้ทุกเวลา ฉะนั้นจึงอยากให้ประชาชน และทุกคนเนี่ย ช่วยกันศึกษา ความเป็นไปได้ของพรบ Entertainment ว่ามันมีประโยชน์หรือมีโทษกับประเทศกันแน่ ซึ่งเราเนี่ย แม้แต่ผมไม่ได้จบด็อกเตอร์ไม่ได้จบปริญญาโทหรืออะไรก็ช่าง แต่การที่รัฐบาลเนี่ยได้ออกมาอธิบายเรื่องการเปิด Entertainment เนี่ยเราก็พอทราบและพอเข้าใจว่ากฎระเบียบของการเปิด คาสิโนซึ่งมีจำนวนแค่ 10% น้อยนิด ซึ่งความจริงแล้ว ความคิดของ รัฐบาลเนี่ย ไม่ได้หวังพึ่งตรงคาสิโน เราหวังพึ่งจะมี entertainment และมีศูนย์ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ มันจะยิ่งใหญ่และก็มโหฬารและมีการจ้างงานจำนวนมาก ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติ แต่ในเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ออกมาคัดค้านโดยที่ ไม่มีเหตุผล โดยแค่เอาคำว่าคาสิโนมาอ้าง ซึ่งแต่ละคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนมีความรู้น้อยหรือมีการศึกษาต่ำ เป็นถึงระดับด็อกเตอร์ก็มีเป็นถึงครูบาอาจารย์เป็นถึงหมอเป็นถึงอะไรก็ช่าง เขาน่าจะมีความคิดและ เข้าใจในความ ตั้งใจของรัฐบาลที่จะเปิด entertainment ครั้งนี้เนี่ย ความตั้งใจอ่ะเขาหวังจะ ได้เม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุน ซึ่งผู้ที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาก็จะต้อง มีสิ่งจูงใจที่เขาสามารถที่จะทำรายได้ให้คุ้มทุนกับที่เขามาลงทุนเป็นแสนล้าน ผมก็คิดว่าคนที่ออกมาต่อต้านมีความรู้ระดับถึงด็อกเตอร์หรืออะไรก็ช่างเขาก็น่าจะรู้แต่ ก็ออกมาคัดค้านโดยอ้างแต่คำว่าคาสิโนคาสิโนเนี่ยซึ่งมันมีส่วนน้อยนิดใน โครงการ Entertainment ครบวงจรครั้งนี้ ผมว่าเขาน่าจะรู้ดีแต่เพราะเหตุใดเขาถึง ออกมาคัดค้านโดยไม่มีเหตุผลเอาเหตุผลที่ น้อยนิดเอามาพูด ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร ไม่เห็นการก้าวหน้าของประเทศที่จะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆในประเทศไทย แต่ก็ช่างเถอะในเมื่อเขาออกมาคัดค้านและรัฐบาลดูแล้วว่ามันจะมีปัญหาภายหลังเพราะว่าเรามีพรรคร่วมที่พร้อมจะหักหลังได้ตลอดเวลา จึงไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอามา โหวตในสภา ฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่เพื่อไทย จะได้เห็น โฉมหน้าของแต่ละคนที่ออกมา คัดค้านและพรรคร่วมที่ออกมา คอยทิ่มแทงอยู่ข้างๆก็จะทำให้ทำงานลำบากฉะนั้นก็อยากให้เพื่อไทย คิดไต่ตอง ให้ดีก่อนที่จะนำพรบฉบับนี้เข้ามา ฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีใหม่เพื่อจะมา สนับสนุนโครงการ แต่ ก็คงลำบากเพราะว่าเรามี พรรคร่วมหลายพรรคและเราไม่มั่นใจว่าพรรคไหน จะหักหลังเราภายหลัง ฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทย ให้ทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทุกคน ก็เรารอได้และใจเย็น รอจนกว่า จะมีโอกาส ที่จะสามารถสร้าง entertainment เพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศชาติได้ ก็หวังว่าเพื่อไทยคงจะไม่ ท้อและไม่ เสียใจซะก่อน ฉะนั้น ตอนนี้เพื่อไทยก็รู้แล้วว่า เรามีพรรคร่วมพรรคไหน ที่คอยเป็นหอกข้างแคร่ของเรามาตลอด ฉะนั้นขอให้ประชาชนทุกคนจงไว้ใจพรรคเพื่อไทย ซึ่งเขาจะทำอะไรเนี่ยโครงการอะไรเนี่ยเขามีความรอบคอบเพื่อปกป้องตัวเองและพรรค ไม่ให้เกิดปัญหาภายหลัง ก็หวังว่าประชาชนยังมีศรัทธากับพรรคเพื่อไทยต่อไป หวังให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะเราก็ไม่เห็นเลยว่าจะมีพรรคไหนที่จะมีความเป็นผู้นำประเทศได้ และจะ ไม่เห็นเลยว่าพรรคไหนจะมีทีมเศรษฐกิจที่เก่งกล้าเหมือนพรรคเพื่อไทยที่จะสามารถหารายได้ ใหม่ๆเข้ามาในประเทศได้ ฉะนั้นขอให้เราทุกคนใจเย็นๆและไว้ใจพรรคเพื่อไทยของเราต่อไป และหวังว่าเพื่อไทย คงจะ คิด และระวัง พรรคที่คอยหักหลังได้ตลอดเวลา ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทย และขอให้ประชาชนทุกคน มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ และเที่ยวให้มีความสุข นะครับ ขอบคุณครับผม